ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทอง วันนี้ผมได้รับอนุญาตเป็นพิเศษนะครับ มาอยู่ที่ call center ของ AIS นะครับ วันนี้มาตามดูโอกาสของผู้พิการครับ ผู้พิการที่เคยถูกมองว่าเป็นภาระของสังคม แล้วก็การประกอบอาชีพก็จำกัด ยังมีโอกาสอะไรที่สังคมเปิดกว้าง แล้วก็หยิบยื่นให้กับคนพิการอยู่อีกบ้างนะครับ ยากไหมครับ ต้องจัดหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเยอะไหมในการที่จะเปิดโอกาสให้คนพิการเข้ามาทำงานด้วย
ด้วยทักษะของผู้พิการเขาเนี่ยนะคะเขามีความเก่งนะคะ
คนตาบอดก็มีอาชีพเหมือนคนปกตินะครับ อวัยวะ 32 ส่วนเสียไปส่วนหนึ่งเหลืออยู่ 31 ส่วนหนึ่งแต่อวัยวะเหล่านี้ก็ทำได้ครับ